สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มี Toyota นะครับ เป็นแบรนด์ หลักของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ ตัว Prerunner นะครับ มากับขุมพลังนะครับ 2.8 นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เป็น Prerunner 4 ประตูนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ รถกระบะเกียร์ออโต้นะครับ ขับง่ายนะครับ สะดวกสบายมากๆนะครับ ตอนนี้บริษัทเพชรยนต์ของเราก็ได้นำเข้ามานะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 695,000 บาทนะครับ ตอนนี้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ มีอยู่ประมาณ 6 คันนะครับ ที่เข้ามานะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ Toyota Revo เกียร์ออโต้ทั้งหมดนะครับ ทั้ง 6 คันเลยนะ ราคาเท่ากันนะครับ 695,000 บาทนะครับ เป็นรถปี 2017 นะครับ แต่จดปลายปีนะครับ ก็เลยเลื่อนมาจดปี 18 นะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ 695,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นรถกระบะเกียร์ออโต้นะครับ สีดำนะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าหล่อมากนะครับ ออกง่ายนะครับ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ อยากออกรถก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ คันนี้นะครับ คือใครได้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ ตอนนี้รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ เพิ่งเข้ามาถึงเลยนะครับ ผมก็จับมารีวิวเลยนะครับ ไมล์เริ่มต้นมีตั้งแต่ 40,000 ไปจนถึง 70,000 นะครับ ใครมาเร็วก็ได้คันไมล์น้อยไปก่อนนะครับ คันนี้นะครับ ตรงกระจังหน้าและกันชนด้านหน้าเป็น minor change นะครับ สวยงามมากๆนะครับ เป็นปี 17 นะครับ จด 18 นะครับ ไฟหน้าดวงหลักนะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ นี่นะครับ สว่างมากนะครับ เวลากลางคืนนะครับ มาพร้อมไฟ daytime running light นะครับ และไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกก็จะมีครอบโครเมียมมาด้วยนะครับ ทำให้ดีไซน์ของเจ้า Revo นะครับ สวยมากนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับ ว่ารถอันนี้นะครับ เป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับ กันชนแท้เดิมโรงงานนะครับ บอดี้แท้เดิมโรงงานทุกจุดนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ คาดสีดำด้านนะครับ เป็นสลับสีดำเงาด้วยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าหล่อมากนะครับคันนี้ Toyota Revo นะครับ 2.8G เกียร์ออโต้นะครับ รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ดูกันชนนะครับ ดูด้านข้างกันนะครับ ตรงแก้มนะครับ เป็นสีแท้เดิมโรงงานทั้งคันนะครับ กันชนด้านหน้าแนบสนิทนะครับ กิ๊บล็อกไม่มีแตกหักนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ขอบ 17 นะครับ มาพร้อมยาง 265 65 R17 นะครับ เป็นยางปี 2020 นะครับ ใครได้ไปคุ้มมากๆนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ ขับไปอีกยาวนะครับ เครื่อง 2.8 นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ยางปี 20 ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวฝังมานะครับ พร้อมที่ครอบโครเมียมนะครับผม แล้วก็มีโลโก้นะครับ Hilux นะครับ นี่นะครับ 2.8 นะครับ รถนะครับเดิมๆนะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ มือเปิดของคันนี้นะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ทั้ง 4 บานเลยนะครับ กุญแจของรุ่นนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบ smart keyless นะครับ ก็สะดวกสบายมากๆนะครับ เป็นปุ่ม push start นะครับ ด้านข้างก็จะมีชายบันไดมาให้นะครับ ส่วนตรงล้อหลังนะครับ เป็นดัมเบรกนะครับ เป็นดัมเบรกนะครับ มาพร้อมยางปี 20 เหมือนกันนะครับ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ เป็นแม็กอัลลอยขอบ 17 ยางกู๊ดเยียร์นะครับ ปี 2020 นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าใครที่กำลังมองหานะครับ รถกระบะตัวสูงเกียร์ออโต้นะครับ ขับได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ คันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินขยับนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมเปิดไฟขอทางไว้นะครับ นี่นะครับ มีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ พร้อมกล้องถอยนะครับ ด้านหลังของคันนี้นะครับ โลโก้ทุกจุดอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ Hilux นะครับ ตัว G นะครับ Revo นะครับ ตรงกันชนด้านล่างนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ตัดกับสีดำด้านนะครับ พร้อมจุดเซ็นเซอร์ 2 จุดนะครับ นี่นะครับ ตัวมือเปิดฝาท้ายนะครับ ครอบโครเมียมนะครับ สวยงามมากๆนะครับ มาพร้อมกล้องนะครับ อยู่ใต้ล่างนี้นะครับ นี่นะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ ตัวแม็กไลเนอร์นะครับ มีการใช้งานบ้างนี่ครับ ตามสภาพนะครับ เป็นรถปี 17.18 นะครับ กระจกบานหลังนะครับ มีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะ สำหรับท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถกระบะนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง 2.8 นะครับ ตัวสูง Prerunner นะครับ ราคาเพียง 695,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ตอนนี้มีให้เลือกหลายคันเลยนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ นี่นะครับ กุญแจเป็นมือเปิดเป็น แบบ ที่มีปุ่มกดนะครับ กุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบ Smart Keyless นะครับ นี่นะครับ อันนี้รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับแต่ผมต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะ อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ตัวเบาะนะครับตัวประตูนะครับ เป็นสีดำนะครับหุ้มด้วยหนังสีดำเงานะครับ สลับกับสีเทานะครับ คาดด้วยสีเทาแบบนี้เลยนะครับ ตรงเสา A ก็จะมีวิทยุนะครับ ติดมาให้นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ สภาพความสมบูรณ์ของรถนะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์เพียง 72,600 นะครับ 7 กิโลนะครับ ตรงนี้เป็นตัวปรับกระจกนะครับ ทั้ง 4 บานนะครับ เป็นออโต้หมดนะครับ มี central lock นะครับ แล้วก็ปรับกระจกมองข้างนะครับ ไฟฟ้านะครับ โหต้องบอกว่าคันนี้ออปชั่นครบนะครับ ครบยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเริ่มที่จุดแรกนะครับ ก็คันนี้นะครับมาพร้อมปุ่มนะครับ Engine Start นะครับผมสะดวกสบายมากนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ตัวคอนโซลก็เป็นคอนโซลหนังสีดำนะครับ ตัดด้วยโครเมียมนะครับ แล้วก็ครอบด้วยสีเทานะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ว่ารถ สวยงามขนาดไหนนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ รถกระบะเกียร์ออโต้นะครับ4ประตูใช้นะที่เพชรยนต์เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ สวยมากๆนะครับ คันนี้มาพร้อมพวงมาลัยหนัง3ก้านนะครับ เป็นแบบ full multifunction เลยนะครับ ไม่ใช่ multi ธรรมดานะครับ full multifunction เลยนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ มีแอร์แบ็กทั้งหมด5ใบนะครับ ดูปุ่มชุดปุ่มต่างๆนะครับ ผ่านการใช้งานน้อยมากๆนะครับ ไม่มีถลอกเลยนะครับเป็นปุ่มบวกลบรับโทรศัพท์อะไรต่างๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Cruise Control นะครับ นี่นะครับ ต้องบอกว่าใหม่มากนะครับ ยังไม่เคยใช้งานเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าซีลพลาสติกยังอยู่เลยนะ คันนี้นะครับ ตัวจอตรงนี้นะครับ เป็นระบบทัชสกรีนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูระบบหน้าจอนะครับ การทำงานนะครับ เป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ เลขไมล์แท้นะครับ 72,607 กิโลนะครับ นี่นะครับ มาพร้อมระบบ Cruise Control นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ ตัววิทยุนะครับ เป็นวิทยุแท้เดิมโรงงานนะครับ ทัชสกรีนนะครับ ใช้งานง่ายมากๆนะครับ มาพร้อมกล้องมองหลังนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บมัน กล้องก็จะตัดภาพขึ้นมาตรงหน้าจอนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นตัวแอร์นะครับแอร์เป็นอัตโนมัตินะครับ ใช้งานง่ายมากๆนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับสำหรับ ผู้สูงอายุหรือว่าผู้หญิงนะครับ ก็ขึ้นมาแล้วก็กดปุ่มออโต้อย่างเดียวนะครับ เราเลิกใช้เราก็ปิดนะครับ แสดงผลเป็นดิจิตอลนะครับ ด้านล่างก็มี power outlet นะครับ แล้วก็ปุ่ม traction control นะครับ แล้วก็ปุ่ม auto start นะครับ เราสามารถปิดเปิดใช้งานได้นะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นตัว G นะ ออปชันค่อนข้างเต็มนะครับ ตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มีบวกลบนะครับ ปรับ manual ได้นะครับ แล้วก็มีโหมดลูกเล่นเช่นเดิมนะครับ ของ Toyota ก็จะมีโหมด Eco Mode นะครับ และ Power Mode นะครับ ก็เพิ่มอัตราการเร่งนะครับ อัตราการตอบสนองของคันเร่งได้เป็นอย่างดีนะครับ คอนโซลเป็นสีดำเบาะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะ นี่นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าใครที่กำลังมองหานะครับ รถกระบะ4ประตูนะครับ แบบนี้นะคันนี้เลยนะ ไมล์เริ่มต้น 40,000 นะครับ ใครทักเข้ามาใครโทรเข้ามาก่อนได้ไมล์น้อยไปก่อนนะครับ คันนี้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ คนขับนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าออปชั่นครบนะครับ พวงมาลัย multi นะครับ Cruise Control Engine Start นะครับ เกียร์อัตโนมัติ Air Auto นะครับ โหมดลูกเล่น Eco Mode และ Power Mode นะครับ ยางปี 20 นะครับ บันไดข้างนะครับ ต้องบอกว่าออปชั่นเต็มจริงๆนะครับคันนี้นะ นี่นะครับ ภายในห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับรถแบรนด์ Toyota นะครับ ภายในห้องโดยสารเบาะก็เป็นหนังสีดำเช่นกันนะครับ ทรงสปอร์ตเลยแบบนี้เลยนะครับ ผ่านการใช้งานน้อยมากๆนะครับ สวยงามมากนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับรถนะครับ4ประตูเกียร์ออโต้เครื่อง 2.8 นะครับ จะเป็นเครื่องเดียวกับ Fortuner นะครับ ก็อัตราเร่งค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับเลยว่าของ ค่าย Toyota เครื่อง 2.8 นี่แรงมากนะครับ ส่วนรถ 4 ประตูสมัยใหม่นะครับ สมัยปัจจุบันก็จะมีช่องนะครับ ระบายอากาศนะครับ อยู่ตรงกลางตรงคอนโซลตรงกลางนะครับทำให้คนนั่งด้านหลังในห้องโดยสารนะครับ ไม่ร้อนนะครับแอร์ก็ไปได้ทั่วถึงนะครับ นี่ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับรถกระบะนะครับเกียร์ออโต้นะครับ ขับเคลื่อน2ล้อนะครับรถกระบะ4ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้นะครับเครื่อง 2.8 นะครับ Toyota Revo นะครับ 2.8G ปี 17.18 นะครับราคาเพียง 695,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมทิ้งเบอร์แล้วก็ลิงก์ไลน์ไว้นะครับ เบอร์โทรของผมก็ 6407776 นะครับ หรือว่าเนสเพชรยนต์นะครับ search เข้าไปเลยในช่อง YouTube หรือว่าช่อง Facebook นะครับ พิมพ์ว่าเนสเพชรยนต์นะครับ ก็จะมีรถสวยๆให้ท่านเลือกมากมายนะครับ อัปเดตการขายตลอดนะครับ ตอนนี้รถมีเข้ามาทั้งหมด 6 คันนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ผมเลือกมานะครับนำเสนอนะครับ ใครที่ติดตามช่องอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ